สวัสดีทุกคนนะมาทีนี้มาดูเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเปิดนิทรรศการใส่ผ้าไทยให้สนุกนะขำนะต้องขำนะเว้ยอันนี้ชุดวันนี้ขำแหลกเลยขำแหลกแหกค่ายมากใครไม่ขำนะพวกเธอนี่ต้องเส้นลึกมากแล้วนะ วันนี้มีการประชุมครม.นี่มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะชุดอันนี้นะซิมโบะและป้าป้าเลยนะ อันนี้ป้าป้าคาเฟ่มากเลยนะเธอใส่กางเกงสีโอโรสใช่ไหมอันนี้เรียกสีโอโรสใช่ไหมคะเสื้อหมดสีโอโรสกางเกงใส่กางเกงเหมือนเดิมแล้วก็ใส่เสื้อตัวหลวมโคร่งเหมือนเดิมแขนสั้น ปกใหญ่เหมือนเดิมติดกระดุมข้างหน้า2แถว3แถวเหมือนเดิม ผ้าไทยใส่ให้สนุกใช่ค่ะแต่ไม่ใช่คุณค่ะ คุณใส่ไม่สนุกค่ะคุณทำลายคุณเนี่ยเป็นเครื่องมือทำลายผ้าไทยค่ะ ดูสิคะมัดหมี่มีเชิงวางผ้าไม่เก่งเหมือนเดิม ดิฉันบอกได้เลยนะคะคุณดีไซเนอร์คุณในชุดที่แขวนอยู่ในร้านคุณเนี่ยฉันให้คนไปถ่ายมาดูแล้วนะคะชุดสวยๆเยอะแต่ชุดที่คุณทำให้อุ๊งอิ๊งไม่สวยเลยคุณแกล้งอุ๊งอิ๊งเด็ดขาดค่ะ วันนี้ผมสวยมากค่ะ หน้าตาไม่จัดจ้านเกินไปนะคะเอา สวมเข้าไปอีก ไม่ได้ดูเลยอะอย่าซื้อตัวนี้นะ อย่านะ อย่าซื้อเด็ดขาดเลยนะ
อุ้ยชอบจังเลยค่ะ
กูว่าเดี๋ยวเอาแง่เลย อุ้ยเอาอุ้มอีกตุ๊กตาปัญญาอ่อนจะไปหมด จิราพรแต่งตัวสวยทุกชุด หวังสุภกิจกันเหมือนกันนะก็จะดูเนี่ยใส่กางเกง รองเท้า แล้วดูเสื้อเนี่ยป้าไปทำบุญเลยนะ กฐินผ้าป่างานวัดงานโกนนั่นน่ะนั่นแหละหยิบตรงนั้นน่ะใส่ไปนั่นแหละตัวนั้นไม่เอาวางไว้เนี่ยนะ พอบอกให้วางจะเอา
มันดึงดูดอะ <laughs> รถป้ายยา
ตัวหลัง ไอ้ตัวหลังๆอ่ะสวย ตัวนั้นไม่เอาอุ๊งอิ๊ง อย่านะอย่าลองนะขอลองหน่อยได้ไหมคะเห็นไหมขอลองหน่อยได้ไหมคะเห็นปากมาขอลองได้ไหมคะลองจริงๆด้วยเอาละ
นี่เป็นเรื่องรสนิยมโดยแท้เนี่ยนะเออ
ฉันชอบแบบปะปะผูผูแบบเนี้ยปะผูแบบเนี้ยว้าย
เออ
ไม่นะอย่านะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ สวยอีก
มณพรใส่กระดุมเลยมณพรใส่กระดุมให้เลย
ยิ้ม มานาพรแจกกระดุมให้เลย
<laughs> เออสวยค่ะนายสวยค่ะ
สวยอุยตายถ่ายมาถ่ายรูปอีกอันนี้ด้วย แสดงว่าชอบไว้ตัวนี้แกต้องชอบอะไรแบบนี้นี่มาเลย อันที่ผู้หญิงน้ำเงินเขาถือสวย
ไม่เอา
อันนั้นไม่เอาเหมือนแม่ชีปฏิบัติธรรมเหรอไม่เอาออกไปเลย เอาออกไปเลยอันนั้นน่ะที่ผู้หญิงน้ำเงินถือสวย
อืม
องค์อิงหันมาซ้ายมือ อันนั้นไม่เอา พ่อแม่ยังไม่ตายยังไม่ต้องใส่ชุดแบบนี้ อันนี้สวยอันนี้นี่เขาถือสวยอ่ะสีเนี่ยสวยที่ผู้หญิงน้ำเงินถือสวยสวยเอาไปเลยเอาไปเลยนั่นน่ะเอาไปแล้วอย่าให้คนเดิมตัด ไม่สวยพอกูวางเชื่อเลย
<laughs>
วาง
อ่า
ไม่สวยพอ
อ่า
นี่ไหมฉันสวยอ่ะจะดูเสื้อสิสวยไหมล่ะ ทุกคนใส่ผ้าไทยให้สนุก
เสื้อที่เขาใส่เหมือนแบบพวก ข้าราชการ
จะเห็นในคนหลังไหมล่ะชื่ออะไรอ่ะ อิ่มเหรอ
อิมอิมอิมอ่าอ่า
อิ่มมาแต่งตัวสวยไหมล่ะเห็นไหมสีกำลังดีสวย
เสื้อองค์อิงเหมือนแบบพวกครูฝ่ายปกครองใกล้เกษียณน่ะใกล้ใกล้เกษียณน่ะเออ
ใช่ที่ถือไม้เรียวเรียกสีชมพูอย่าเอาอุ้งอิงไม่ไม่ไม่
นี่เธอ เออถือไม่เลี้ยวเธอ
ชมพูไม่อุ้งอิงไม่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  ใช่ครูฝ่ายปกครอง แล้วหลวมเชียวแล้วใส่แขนสั้นอ่ะมาทำงานอ่ะ ทำไมชอบเปิดเผยเนื้อตัววะชมพูไม่เอา shocking pink นั้นเอาชมพูไม่เอาหยุด ห้ามไม่ได้จะดูทุกคนเนี่ยแต่งตัวดีหมด
คือในกลุ่มเขาก็แต่งตัวดีนะเออ
หมดเลยนะอ้ายลูกสาวชาดาไม่ได้อ่ะวันนี้ไม่ได้สอบตก สอบตกค่ะสอบตก ลูกสาวชาดาไม่เอาสอบตกไปวันนี้เยอะไปเยอะไป เยอะไป ฉันของข้ามรัฐมนตรีอวนะ <laughs>
<laughs>
ฉันของข้าม ไม่สวยตัวนั้นไม่สวย บน
อ่าวนละ
ข้างหลังนะไอ้ข้างหลังเมื่อกี้อะข้างหลังหลังหลังอะ สีเทาๆนั่นน่ะสีเทาๆนั่นน่ะ อุ๊งอิ๊งหันหลังกลับไปเทาๆข้างหลังอะ สวย เดี๋ยวดูมันจะมีเทาๆเทาๆตัวเนี่ยสวย เนี่ยเห็นไหมพ่อแม่ตามใจไม่มีใครพูดความจริงอ่ะ
เออ
ไม่มีใครพูดความจริง
ใช่ครับพี่ดีครับนายหมดเลย
ใช่ผ้าไทยใส่สนุกนะโอท็อปพรีเมียมนะจ๊ะด้านไงซื้อแจ็คเก็ตดีไซน์ circular 2 ตัวเศษผ้าแปรรูปมาทอใหม่ย้อมครามเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมบอกจะซื้อกับสามีใส่คู่กัน แล้วก็ บอกผ้าไทยบอกเนี่ยหนูนะคะผ้าไทยหนูยิ่งใส่ยิ่งอินค่ะเนี่ยจะนี่ซื้อ2ตัวคู่กันอุดหนุนวันนี้อาจจะไปแบ่งกันไม่ใช่ตัวเดียวนะคะผ้าไทยสวยมากค่ะเลือกสีและลายที่ชอบผ้าไทยทันสมัยนะคะแถมไปทำงานได้ค่ะ ผ้าไทยสวยในแฟชั่นผ้าไทยอะสวยเธอใส่ไม่สวยเธอละคนตัดให้เธอก็ไม่สวยด้วย เธออย่าหาว่าฉันปากหมาเลยนะฉันเห็นนะแขวนอยู่ในร้านนะสวยทั้งนั้นเลยไอ้นี่ไม่ซื้อไปซื้อตัวไหนก็ไม่รู้ที่ไม่สวย นั่นน่ะตัวนั้นน่ะสูตรตัวนี้ซื้อเลยซื้อเลยอ่ะไม่เอาเห็นไหมไปเอาตัวนี้เลย แล้วซื้อ2ตัวด้วย
ใส่คู่กัน
<laughs> นี่ก็เป็นผัวอุ้งอิงเราเหนื่อยจริง